ต่อให้ ห้าสิบ ปี ยังไงก็ไม่มีรอยน้ำซึม งานนี้เป็นงานจัดระเบียบท่อน้ำและวางระบบท่อน้ำใหม่ให้ลูกค้า งานนี้อยู่ในตำบลหมอนทอง อำเภอบางน้ำเปรี้ยว จังหวัดฉะเชิงเทราโดยงานนี้นะครับลูกค้าอยากให้จัดระเบียบท่อน้ำและวางระบบท่อน้ำใหม่ให้ลูกค้า งานนี้นะครับลูกค้า request มาอยากได้ท่อ พี พี อาร์ นะครับ สาเหตุที่ลูกค้าอยากได้ท่อ พี พี อาร์ เนื่องจากว่าบ้านทั้งหลังของลูกค้านะครับเดินเป็นท่อ พี พี อาร์ ทั้งหมดแล้วนะครับ และระบบบริเวณปั๊มน้ำกับแท้งน้ำก็เดินเป็นท่อ พี พี อาร์ ทั้งหมดแล้ว แต่ลูกค้ามองว่าระบบที่เดินไว้ดูไม่เรียบร้อยไม่สวยงาม และไม่เหมาะสมกับการใช้งานด้วยครับ เลยอยากให้ผมและทีมงานนะครับเข้าไปจัดระเบียบท่อน้ำให้ใหม่ โดยระบบที่ลูกค้าอยากได้นะครับ ลูกค้าอยากได้ระบบที่สามารถแยกลายท่อน้ำหรือจุดใช้น้ำได้อย่างชัดเจน เพราะเนื่องขนาดของพื้นที่บ้านของลูกค้าที่มีขนาดใหญ่มากนะครับ จุดใช้น้ำก็มีจำนวนหลายจุด ลูกค้าเลยอยากแยกจุดหรือแยกโซนการใช้น้ำออกไปให้ได้มากที่สุดนะครับ เพื่อให้สามารถควบคุมได้ตามความเหมาะสมในการใช้งาน และไม่ว่าจุดใช้น้ำจะอยู่โซนไหนหรือไกลแค่ไหน แต่จุดควบคุมจะมารวมกันที่จุดนี้จุดเดียวครับ โดยความยากของงานนี้นะครับคือผมเองนะครับกับทีมงานจะต้องมุดใต้ถุนบ้านของลูกค้านะครับเพื่อสำรวจลายท่อน้ำที่ลูกค้ามีอยู่สำรวจลายท่อน้ำเพื่อมาประกอบการวางแผนในการเดินระบบท่อน้ำแยกลายหรือแยกโซนการใช้น้ำภายในบ้านลูกค้า โดยก็ต้องบอกกันว่าเป็นงานหรือเป็นเคสอีกเคสหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างจะยากเหมือนกันนะครับเพราะว่าอาคารค่อนข้างต่ำนะพื้นที่ค่อนข้างแคบจุดที่พอจะระบายอากาศออกได้ก็จะเป็นจุดที่ผมเข้ามานั่นแหละครับทำให้ผมและทีมงานนะครับต้องวางแผนกันค่อนข้างหนักอยู่นะครับเพราะว่าจะต้องเป็นเรื่องของอากาศหายใจ แล้วก็เรื่องของเครื่องมือที่ต้องขนเข้าไปด้วยครับโดยลักษณะการต่อท่อ พี พี อาร์ นะครับคือเขาจะใช้ท่อกับข้อต่อต่อเข้าหากัน โดยการที่ใช้ความร้อนหลอมละลายเข้าหากันครับอุณหภูมิโดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยสี่สิบ องศาในการหลอมละลาย พออุณหภูมิของข้อต่อและท่อได้พอดีนะครับก็จะเอาทั้งสองชิ้นนี้มาประกอบกันครับหลังจากการประกอบกันนะครับเนื้อพลาสติกทั้งสองชิ้นนี้ก็จะละลายเข้าหากันเป็นเนื้อเดียวกันครับพอเป็นเนื้อเดียวกันนะครับทำให้โอกาสที่น้ำรั่วหรือน้ำซึม ก็จะน้อยกว่าการใช้ท่อน้ำที่เป็นแบบการใช้กาวทาท่อครับโดยระบบเดิมหรือลายท่อน้ำเดิมของลูกค้านะครับลูกค้าแบ่งโซนการใช้น้ำเป็นสองฝั่งของบ้านนะครับก็คือมีทั้งฝั่งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาของตัวบ้าน โดยลูกค้าก็จะมีปั๊มน้ำอยู่สองตัวสองตัวนี้ก็จะคุมคนละฝั่งกันเลย การติดตั้งใหม่ก็จะเป็นการแบ่งฝั่งเหมือนกันนะครับแต่ว่าแยกย่อยและแตกลายออกไปอีก เพื่อให้สามารถควบคุมได้เป็นโซนหรือเป็นจุดการใช้น้ำได้มากขึ้นครับแบ่งฝั่งหรือแบ่งโซนการใช้น้ำได้อย่างชัดเจนแล้วนะครับเท่ากับว่าปั๊มน้ำเองนะครับก็จะทำงานแยกเป็นฝั่งได้อย่างชัดเจนเช่นกันครับแต่ต่อให้แบ่งโซนการใช้น้ำได้อย่างชัดเจน แต่ระบบที่ผมคิดแทนให้ลูกค้านะครับคือในกรณีที่ปั๊มน้ำตัวใดตัวหนึ่งเสีย ก็สามารถใช้ปั๊มน้ำอีกตัวหนึ่งเข้ามาแทนที่กันได้ครับหากใครมีข้อสงสัยสามารถโทรมาสอบถามหรือ inbox เข้ามาคุยกันได้ครับ